ตอนนี้ครับเราอยู่ใน Düsseldorf Hauptbahnhof ครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ใน Düsseldorf Hauptbahnhof ครับ มา หลังจากไม่เดินทางตั้งนานนะครับ เลยขึ้นมาดูหน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ครับ ที่ Düsseldorf Hauptbahnhof นะครับ ผมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ตรงนี้อีซีนะครับ กำลังเดินทางนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ตามชมนะโอกาสหน้าที่ผมทำคลิปใหม่มาให้ดูนะครับ